มีใครเคยติดปัญหาแบบนี้ไหมครับ ไม่สามารถเรียน skill craft อันนี้ได้ทำไมกันนะ มีแต่บอกว่าให้ไป research เพิ่มเติมก่อนแล้วค่อยมาเรียนใหม่ จากเท่าที่ดูแล้วก็เรียน skill ครบหมดแล้วนะ แต่ยังอัพไม่ได้ใช่ไหม มาครับ คลิปนี้มีคำตอบว่าอยู่ต้องทำไง ไปดูกัน จริงๆ แล้วเจ้าสิ่งเนี้ยผมเคยใส่เข้าไปในคลิป 9 สิ่งที่ไม่ควรพลาดแล้วนะ ซึ่งมันก็คือเครื่องนี้ครับ Pal Labor Research Lab เนาะ เจ้าเครื่องนี้มีประโยชน์ต่อฐานเรามากเลยนะครับ เพราะเขาสามารถอัพได้ทั้งมอน และฐานเราให้มีประสิทธิภาพในการทำงานที่ดียิ่งขึ้นนะ แต่สำหรับคลิปนี้ผมขอเน้นไปที่ skill ที่เราไม่สามารถอัพได้แล้วกันนะครับ ว่าเป็นเพราะอะไรและทำยังไง อย่างที่เห็นนะครับ เราจะไม่สามารถอัพ skill นี้ได้เนาะ สิ่งที่เราควรทำครับ ให้เราเดินไปที่โต๊ะ Pal Lab เป็นอย่างแรกเลยนะ แล้วจะเห็นเมนูที่เขาเปิดขึ้นมาครับ มันจะมีหลายอย่างเลย อย่างเจ้าเครื่องเมื่อกี้มันเกี่ยวกับไฟนะครับ ให้คลิกที่ Climbing เนาะ ก็จะเห็นตารางมันออกมาแบบนี้ และเนี่ยครับ คือ skill ที่สำหรับปลดล็อกทำให้สามารถเรียนรู้ skill ที่มันล็อกได้อยู่นะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะอัพมาถึงขั้นนี้ให้ดูนะครับว่าอัพเสร็จแล้วจะสามารถเรียนรู้ skill ได้เป็นไงอ๋อแล้วสำหรับการอัพ skill นะครับ ถ้าผมเลือกอัพ skill passive เกี่ยวกับไฟ เราต้องให้มอนไฟมาช่วยเผาจนกว่าจะครบ 100%นะครับ แล้วก่อนหน้านี้ผมได้ลงคลิปเกี่ยวกับโต๊ะหนึ่งครับที่สามารถสั่งการให้มอนไปทำงานเฉพาะตามที่เรากำหนดได้เลย คราวนี้ผมจะหามอนธาตุไฟสักตัวหนึ่งครับไปช่วยผมเผาไฟนะ จะได้เสร็จเร็วขึ้น ซึ่งบ้านหลังใหม่เนี่ยผมขอเลือกคิดซุนไว้ก่อนแล้วกันเนาะ น่าจะเป็นมอนที่ดีที่สุดที่ผมมีแล้ว นี่ครับ แล้วเขาจะวิ่งแบบนี้เลย โอเค งั้นเดี๋ยวเราว้าไปตอนเสร็จกันเลยดีกว่า และนี่ครับ อีกไม่เกินวิ เสร็จละ เราจะเห็นนะว่าตอนเสร็จแล้วครับ เขาก็จะแค่ขึ้นว่าสำเร็จแล้วแค่นั้นเอง ต่อไปจะอัพขั้นนี้นะครับ ขาดของนิดนึงเนาะ โอ้และนี่ก็เสร็จแล้วครับ เสร็จแบบเหมือนตัดต่อมา <laughs> โอเค หลังจากที่เราเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะลองไปกดค้นหา skill ดูอีกทีหนึ่งนะ เราจะเห็นว่าเนี่ย เขาจะสามารถอัพได้แล้วนะครับ เราก็อัพมา craft ได้เลย มันง่ายใช่ไหม จริงๆแล้วครับ เจ้าโต๊ะ Lab Research อะมี skill passive หลายอย่างเลยนะ ที่มันมีประโยชน์ต่อฐานเรา อยากให้ลองไปอ่านไปเล่นดูนะครับ เพราะจะทำให้มอนเราทำงานเร็วขึ้น หรือได้ผลผลิตที่ดีขึ้นเยอะเลย รวมไปถึงบางอัน ก็จะสามารถทำให้เราใช้วัตถุดิบในการ craft อาวุธ craft item น้อยลงด้วยนะ มันดูน่าสนใจเนาะ และสำหรับใครที่มีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ ผมจะตอบให้ทุกคอมเมนต์เลย เท่าที่รู้นะ แต่อันไหนไม่รู้ก็จะพยายามหาข้อมูลมาตอบให้แล้วกันครับ และใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกคนเล่นเกมให้สนุก และอย่าลืมแปรงฟันก่อนเข้านอน ไปก่อนนะครับ บาย